เรื่องราวของ
บรรทัดทอง
ที่ผ่านมา
มีใครบางคนว่าเอาไว้
ว่ามีหมูกรอบที่กรอบสะท้านฟันที่มาพร้อมน้ำจิ้มเด็ดๆกรอบนอกนุ่มในและมาพร้อมกับมาม่าชามยักษ์และนั่นคือร้านเจโอนั่นเองมีขนมปังนุ่มฟูที่ลอยไปกับสวรรค์นั่นคือหนึ่งนมนัว
โลกนี้อยู่ในยุคกรูเม่ ยุคแห่งการเสาะหารสชาติที่ยังไม่เคยลิ้มลอง
อาหารแพงเกินไป รสชาติไม่อร่อย นักท่องเที่ยวที่หายไปจากถนนเส้นนี้กว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือบรรทัดทองโมเดลกำลังจะตาย
Perspective ในสัปดาห์นี้ครับเรามาดูกันว่าบรรทัดทองจากย่านการค้าที่สำคัญเนี่ยมันกลายเป็นความซบเซาในปัจจุบันได้ยังไง แล้วก็เกิดอะไรขึ้นกับทองที่เคยเปล่งประกายของย่านนี้ครับ
เมื่อก่อนขายดีกว่า เมื่อก่อนเนี่ยไม่ต้องรอไม่ต้องรอลูกค้าค่ะ เต็มตลอด ตั้งแต่สามสี่โมงเนี่ย จนถึงตีสองเนี่ย
เยอะค่ะ ก็เรื่อยๆ ร้านที่เก่าแก่มันก็ขายดีตลอด
เมื่อก่อนสามหมื่นห้า ตอนที่ป้ามาใหม่ๆ ตอนนี้ห้าหมื่นห้องนี้ ตอนนี้สี่หมื่นเจ็ด
อัพเยอะอยู่นะตามยุคตามสมัยนั่นแหละ ที่อื่นก็ก็อัพเนาะอืมมันตามตามราคาที่ดินหรือเปล่าใช่ไหมเออ
เดี๋ยวนี้ร้านมันเยอะ แล้วก็เกี่ยวกับรถติด เวลาตอนเย็นอะรถมันติด คนมาไม่ลูกค้ามามา บางครั้งมันมีมาแล้วก็ไม่มีที่จอดรถ อ่า สมัยก่อนตอนที่บูมใหม่ๆอ่ะ ตอนห้าปีก่อนอะ
ไม่น้อยนะ
สำหรับพี่ไม่น้อยใช่ไหม
ไม่น้อยค่ะ คนเยอะดี
อืม
หลังจากที่เราได้ฟังคำจากปากของพ่อค้าแม่ค้าแล้วนะครับ เราเลยจึงมาสรุปกันว่าสาเหตุที่บรรทัดทองมาซบเซาลงเนี่ยมันเป็นเพราะว่าอะไรกันบ้าง ปัจจัยแรกนะครับก็คือการย้ายถิ่นฐานของทุนครับ Spatial Shift of Capital ทุนและการลงทุนใหม่เนี่ยไหลไปยังศูนย์กลางธุรกิจแห่งใหม่ครับทำให้ย่านนี้ขาดเงินลงทุนสำหรับการปรับปรุงฟื้นฟู ซึ่งสาเหตุเนี่ยก็มาจากที่เขาบอกว่าค่าเช่าแล้วก็ค่าวัตถุดิบเนี่ยมันสูงขึ้นเรื่อยๆครับทำให้พ่อค้าแม่ค้ารายใหม่ๆเนี่ยไม่สามารถที่จะแบกรับต้นทุนตรงนี้ได้นั่นเองครับ โดยปัจจัยต่อมานะครับก็คือการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางเศรษฐกิจครับก็คือเศรษฐกิจเนี่ยเปลี่ยนจากรูปแบบหนึ่งไปอีกรูปแบบหนึ่งนั่นเอง โดยแต่ก่อนเนี่ยย่านนี้มักจะเป็นย่านขายส่งแล้วก็ย่านขายปลีกครับผมแต่ว่าในยุคสมัยใหม่เนี่ยมันถูกแทนที่ด้วยการค้าขายออนไลน์ครับทำให้ข้อได้เปรียบในด้านทำเลเดิมเนี่ยมันจึงหายไปโดยสิ้นเชิงครับ อีกทั้งยังมีปัจจัยอื่นๆครับ เช่นรถติด อาหารแพง คนเยอะ แล้วก็ทางแคบ ซึ่งทำให้คนเนี่ยไม่อยากเดินหรือเดินทางมาครับ ปัญหาเหล่านี้นะครับกลายเป็นผลกระทบภายนอกทางลบครับ คือเมื่อธุรกิจหลักเริ่มย้ายออกเนี่ยประโยชน์ในการอยู่ร่วมกันเนี่ยมันก็เลยลดลง จึงเกิดเป็นทฤษฎีการเกาะกลุ่มในรูปแบบย้อนกลับครับผมนำไปสู่วงจรการลดลงอย่างต่อเนื่องครับ ความซบเซาของบรรทัดทองนะครับก็เกิดจากการที่ไม่สามารถปรับตัวตามการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางเศรษฐกิจได้ แล้วก็ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ซึ่งมันก็จะนำไปสู่คำถามที่ว่าย่านนี้ มันจะกลับมาได้ไหม แล้วมันจะรุ่งเรืองอีกหรือเปล่า